ไม่เคยนึกว่าจะต้องเดินมาตระเวนแล้วแบกเรือไป
อันนี้นี่ไปไหนครับนี่ไปไหนเนี่ย
ฮะ
ไปไหนครับ แบกเรือ
ไปซื้อข้าวมันไก่โกยีหน่อย
อ๋อขาดไม่ได้อะ
เออ จักรยานไปดู ไปด้วยนะเนี่ย
เออนี่เราเดินทางนะครับเพื่อมาช่วยเหลือผู้อพยพนะครับเอาอาหารมาแจกนะครับอ้าวผู้อพยพเรามาพอดีเลยครับนู่นครับนี่ครับผู้อพยพเราครับ อดอยากครับ
นำมานำมาโดย นำมาโดยประธาน
เดี๋ยวกลับด้วยป่ะ
กลับด้วยที่ผมก็ไปส่งของคนใหม่กำลังงงว่าจะรถเป็นยังไงดี
คือถ้าไม่สูสีไม่ไม่หนักไม่หนักเท่าไหร่แต่ก็ทำใหญ่ศูนย์ถูกเพราะผมบอกมันไว้แล้วว่าให้มันเอาน็อตเทปแต่ถ้านี้ถอดขั้วแบตก็จบ แต่ถ้าไม่ได้ถอดขั้วแบตก็งามมัน
แตกบ้านเลยแล้วสาม ทำไร
ไปแล้ว
อยู่ไหนครับ
มาที่บ้านฮะ
บ้าน
รัตนโกสินทร์
เอ๊ะ
บ้านบ้านบ้านผมเองครับ
นะครับ
ครับ
ระวังนะ
ได้ครับ
แล้วบ้านคุณติด
เลยครับ
บ้านติดริมน้ำเหรอครับเนี่ยโอ้โห
ลากูนลากูน
ลากูน ขับรถมาครับ แล้วก็มาจอดไว้ตรงโน้นครับ แล้วก็ค่อยๆล่องมา
แกอ้าวขโมยขโมยขึ้นบ้าน ขโมย ขโมย
รดน้ำต้นไม้เหรอฮะ
เหี้ยเข้ารั้วว่ะการ
โอ้โห ไอ้บอยโอ่งกูลอยน้ำเลย
จะเหลือเฮ้ยยังไงกระบะลอยน้ำได้
เดี๋ยววัวไม่ไหว
เอามาผูกก็ก่อนผูกเรือไว้ก่อน
เหมือนกัน
เรือเรือไม่ต้องขนคนละ
ครับ
เฮ้ยบ้านนั้นบอกไม่เอาเลยเลยอะ
ไม่มีไรโจ้ โจ้ ร้านดอกไม้นะกองอะไรนะนั่นน่ะฮะเอก
เอ๊ะนี่มาท่องเที่ยวอะไรกันครับเนี่ย ฐาน
สิงคโปร์
ฐานฐานเสือ
รัตนโกสินทร์
หัวลอย
เวเวนิส
ฮะ
สารทหารเสือใส่ชูชีพ
อันนี้ร้านระเบียงครับระเบียง
ชาวบ้านเป็นกูไม่ใส่ ดู
พีแม็กพีแม็กกระเทีย
ที่ใส่เนี่ยมันสบายนะมันลอยตัวเลยเนี่ย พี่เมื่อย
ของ
ที่ผม
มีนู่น
ไม่แน่นอนข้างหลังเนี่ยเราลอยแบบ
นี่พาพามาเที่ยวเวนิสครับ เวนิสสองร้อยปี
เวนิสสองร้อย
เราจะเห็นตัวพยูนแบบว่าอยู่ใจกลางทะเล
เขาไปไหนกันหมด
อันนี้อยู่หน้าบริเวณ บางโจ้ครับโอ้โหเป็นทะเลสวยงาม ไหนครับเนี่ย
เอกยิมครับ
เอกยิมเหรอโอ้เอกยิม
หนักกว่าเดิมเลย เฮ้ยทำไมน้ำมัน
พี่ต้องไปนี้ดิ ไปเหนือขึ้นไปนี่
มันพัดจากนู้นไง